สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ต้อนรับเข้าสู่รายการ พงศาวดารลูกหนังนะครับ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางข้ามกาลเวลา ไปสำรวจหนึ่งในวันที่มีความหมายที่สุด ในปฏิทินฟุตบอลอังกฤษครับ วันที่ 26 ธันวาคม หรือ Boxing Day ครับ สำหรับแฟนบอลพรีเมียร์ลีกที่เติบโตมากับวัฒนธรรมการดูบอลช่วงปีใหม่ ภาพจำของเราคือความดุเดือด โปรแกรมเตะถี่ๆ และการนั่งเฝ้าหน้าจอโทรทัศน์ ดูฟุตบอลมาราธอนตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าครับ แต่ ถ้าคุณผู้ฟังลองเปิดตารางการแข่งขันในฤดูกาล 2025-2026 นี้ดู คุณจะพบกับความผิดปกติครั้งใหญ่ครับ ปีนี้ มีการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในวัน Boxing Day เพียงแค่คู่เดียวเท่านั้น นั่นคือ เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ เกิดอะไรขึ้นกับประเพณีที่มีอายุกว่า 137 ปี ทำไมมหกรรมฟุตบอล หรือการเฉลิมฉลองจากฟุตบอลที่เราคุ้นเคย ถึงถูกลดทอนลงเหลือเพียงเกมเดียว วันนี้ ผมจะพาคุณไปหาคำตอบครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของตารางแข่งขัน แต่เราจะย้อนไปไกลถึงยุควิกตอเรีย ไปดูรากฐานของคำว่า Boxing Day ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการชกมวยนะครับ และเบื้องหลังเกมธุรกิจหมื่นล้าน ที่กำลังสั่นคลอนรากฐานของประเพณีนี้ครับ จากกล่องของขวัญ สู่สังเวียนหญ้า ก่อนจะเข้าใจปัญหาในปัจจุบัน เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจรากเหง้ากันก่อนครับ มีคนจำนวนไม่น้อยเข้าใจผิดว่า Boxing Day มาจากกีฬามวย แต่ความเป็นจริงแล้ว ในทางสังคมวิทยา และทางประวัติศาสตร์ คำนี้มีที่มาจากยุควิกตอเรียครับ ในสมัยนั้น ชนชั้นสูงจะจัดเตรียมคริสต์มาส box หรือกล่องของขวัญ ซึ่งข้างในอาจจะเป็นอาหาร ขนม หรือเงินพิเศษ เพื่อมอบให้กับคนรับใช้ ในวันที่ 26 ธันวาคมครับ เหตุผลก็เพราะว่า ในวันคริสต์มาสก็คือวันที่ 25 ธันวาคม คนรับใช้จะต้องทำงานหนักเพื่อปฏิบัติเจ้านาย ดังนั้นวันรุ่งขึ้น วันที่ 26 ธันวาคม เจ้านายจึงตอบแทนด้วยการมอบกล่องของขวัญครับ และอนุญาตให้คนงานหรือคนรับใช้หยุดงาน เพื่อกลับไปดูแลครอบครัวของตนเองครับ ทีนี้ เมื่อชนชั้นแรงงานได้วันหยุดพร้อมกัน อะไรจะเกิดขึ้น ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 เป็นช่วงที่ฟุตบอลเริ่มมีการจัดระเบียบกฎกติกา และฟุตบอลก็กลายเป็นกีฬามหาชนครับ เมื่อคนจำนวนมากหยุดงาน และทุกคนก็ต่างต้องการความบันเทิง ฟุตบอลจึงเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ในปีคริสต์ศักราช 1888 เมื่อฟุตบอลลีกก่อตั้งขึ้น ผู้บริหารสโมสรในยุคนั้นก็หัวไวมากครับ พวกเขาเล็งเห็นทันทีว่า วันหยุดแบบนี้แหละ คือโอกาสโกยเงิน พวกเขาเรียกว่า Bumper Receipt หรือรายได้มหาศาลจากค่าตั๋ว จึงบรรจุโปรแกรมแข่งในวันนี้ ลงไปในปฏิทิน และมันก็ได้กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดมายาวนานจนถึงปัจจุบันครับ เมื่อวันคริสต์มาสเคยเป็นสังเวียนแข้ง คุณผู้ฟังทราบไหมครับ ความจริงแล้ว พระเอกของงานนี้ไม่ได้ชื่อ Boxing Day มาตั้งแต่ต้น ในช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ 20 วันคริสต์มาสหรือวันที่ 25 ธันวาคมต่างหาก คือวันแข่งขันฟุตบอลที่คึกคักที่สุด จนถึงยุค 1950 การแข่งขันฟุตบอลในวันคริสต์มาสถือเป็นเรื่องปกติมาก และที่น่าทึ่งคือมักจะมาในรูปแบบ Double Header Double Header คืออะไร มันคือความบ้าคลั่งของการจัดโปรแกรม เป็นการจัดโปรแกรมให้ทั้งสองทีมเตะกัน 2 วันติดครับ คือเตะวันที่ 25 ธันวาคม แล้ววันรุ่งขึ้น 26 ธันวาคม ก็กลับมาเตะกันอีกนัด โดยสลับฝั่งเหย้าเยือนกับทีมคู่แข่งเดิม และเพื่อให้เดินทางทัน ลีกมักจะจับคู่ทีมใกล้บ้านหรือ Local Derby มาเจอกัน แฟนบอลสมัยนั้นจะใส่ชุดสูทหล่อๆไปดูบอลวันคริสต์มาส แล้วค่อยกลับมากินข้าวเย็นกับที่บ้าน แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อวิถีชีวิตเปลี่ยนครับ เมื่อรถเมล์และรถไฟเริ่มหยุดวิ่งในวันคริสต์มาส และค่านิยมเดี่ยวที่เน้นการอยู่บ้านสังสรรค์มากกว่า บอลวันคริสต์มาสจึงค่อยๆหายไป แมตช์สุดท้ายของฟุตบอลลีกในวันคริสต์มาสเกิดขึ้นในปี 1965 ระหว่างแบล็กพูลกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ เมื่อวันคริสต์มาสกลายเป็นเขตปลอดฟุตบอล ความต้องการเสพความบันเทิงทั้งหมด จึงถูกเทมารวมกันที่วันที่ 26 ธันวาคม และนั่นทำให้ Boxing Day รับมรดกความยิ่งใหญ่ทั้งหมดมาไว้ที่ตัวเองครับ 1963 ตำนานที่ไม่มีวันตาย ถ้าพูดถึง Boxing Day จะมีปีหนึ่งที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นคือปีคริสต์ศักราช 1963 ครับ วันที่ 26 ธันวาคม 1963 ถูกจารึกว่าเป็นวันที่บ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ วันที่มีการแข่งขันดิวิชั่น 1 ทั้งหมด 10 คู่ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า มีการทำประตูรวมกันถึง 66 ประตู เฉลี่ยแล้วคู่ละ 6.6 ประตู ผลการแข่งขันวันนั้นระดับตำนานทั้งสิ้นครับ ฟูแล่มถล่มอิปสวิชทาวน์ 10 ประตูต่อ 1 แบล็กเบิร์นชนะเวสต์แฮม 8 ประตูต่อ 2 และเบิร์นลีย์ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 6 ประตูต่อ 1 ทำไมมันถึงยิงกันเยอะขนาดนั้นครับ คำตอบอยู่ที่สภาพอากาศ ปีนั้นอังกฤษเจอสิ่งที่เรียกว่า The Big Freeze อากาศหนาวจัดจนพื้นสนามแข็งและลื่น กองหลังทรงตัวแทบไม่อยู่ ประกอบกับลูกฟุตบอลหนังแท้สมัยนั้น พอมันโดนความชื้นมันจะหนักและควบคุมยาก กองหลังกะจังหวะพลาด กองหน้าเลยสบโอกาสยิงกันอย่างถล่มทลายครับ วิกฤต 2025 เมื่อประเพณีพ่ายแพ้ต่อระบบ กลับมาสู่ปัจจุบัน ในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เรากำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า วิกฤตตารางแข่ง วิกฤตนี้ทำให้ Boxing Day เหลือคู่แข่งแค่คู่เดียว นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับนิวคาสเซิล นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่การกลั่นแกล้งครับ แต่เป็นผลลัพธ์ของคณิตศาสตร์ และธุรกิจที่ซับซ้อน มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า กฎ 33 สุดสัปดาห์ และเงื่อนไขลิขสิทธิ์ อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ ในสัญญาลิขสิทธิ์ระบุว่าพรีเมียร์ลีกจะต้องจัดการแข่งขันที่เป็นรอบสุดสัปดาห์ ให้ได้ 33 สัปดาห์ต่อฤดูกาล ปัญหาของปี 2025 คือ วันที่ 26 ธันวาคม ดันตรงกับวันศุกร์ครับ เมื่อวันศุกร์ถูกขนาบข้างด้วยเสาร์และอาทิตย์ ระบบจึงนับเอาวันเสาร์ที่ 27 และวันอาทิตย์ที่ 28 เป็นสุดสัปดาห์หลัก เกมส่วนใหญ่จึงถูกโยกไปเตะ 2 วันที่เหลือ แทนเพื่อรักษาสิทธิตามสัญญา นอกจากนี้ การขยายตัวของฟุตบอลยุโรปรูปแบบใหม่ ยังกินโควต้าแมตช์กลางสัปดาห์ไปจนหมด นี่คือพายุที่สมบูรณ์แบบที่พัดถล่มประเพณีเก่าแก่นี้ครับ ปฏิกิริยาของคนในวงการเป็นอย่างไร แน่นอนว่าแฟนบอลไม่พอใจครับ FSA หรือสมาคมผู้สนับสนุนฟุตบอล ออกแถลงการตำหนิเลยว่า การจัดแข่งคู่เดียวตอน 2 ทุ่ม โดยไม่สนระบบขนส่ง เป็นการให้ความสำคัญกับทีวีมากกว่าแฟนบอล แต่ในมุมของผู้จัดการทีมอย่างรูเบน อโมริมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขามองข้ามเรื่องประเพณีไปแล้วครับ อโมริมให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า ผมไม่สนว่าใครจะพูดยังไง ผมโฟกัสแค่ทีมผม สะท้อนให้เห็นว่าในระดับอาชีพ ผลการแข่งขันคือพระเจ้าครับ ผู้ชนะ ผู้แพ้ และวิทยาศาสตร์การกีฬา ในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสครับ แม้พรีเมียร์ลีกจะเงียบเหงา แต่ปีนี้กลับเป็นปีทองของฟุตบอลลีกล่าง สโมสรลีกแชมเปี้ยนชิพ และฟุตบอลนอกลีก คาดการณ์ว่าปีนี้ยอดผู้ชมจะพุ่งสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์จากกลุ่มแฟนบอลที่เรียกว่า Ground Hopper ที่หันมาเชียร์ทีมท้องถิ่นแทน เมื่อไม่มีบอลลีกสูงสุดดู สื่ออังกฤษเรียกสิ่งนี้ว่า ของขวัญคริสต์มาสที่มาช้าแต่ก็คุ้มค่าสำหรับสโมสรเล็กๆ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องสวัสดิภาพของนักเตะครับ งานวิจัยระบุว่าร่างกายนักเตะต้องการเวลาพักฟื้น 72 ชั่วโมง หรือ 3 วัน เพื่อลดความเสี่ยงบาดเจ็บ การที่โปรแกรมปีนี้ถูกยืดออกไปเตะเสาร์อาทิตย์ แทนที่จะอัดแน่นในวันศุกร์ ในทางวิทยาศาสตร์ ถือว่าเป็นผลดีต่อนักเตะครับ บทสรุปอนาคตของ Boxing Day สุดท้ายนี้อนาคตของฟุตบอล Boxing Day จะเป็นอย่างไร จะสูญพันธุ์ไปเลยหรือไม่ คำตอบคือไม่ครับ อย่างน้อยก็เร็วๆนี้พรีเมียร์ลีกยืนยันแล้วว่า ในฤดูกาล 2026-2027 วัน Boxing Day จะตรงกับวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการจัดตารางแข่ง โปรแกรมจะกลับมาเตะเต็มรูปแบบแน่นอนในปีหน้าครับ คุณผู้ฟังครับ ฟุตบอล Boxing Day เป็นมากกว่าแค่การแข่งขันกีฬาตลอด 90 นาที มันคือหมุดหมายทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต ชนชั้น และประวัติศาสตร์ จากกล่องของขวัญของคนรับใช้ สู่เกมแห่งศักดิ์ศรีในสนาม แม้รูปแบบอาจเปลี่ยนไปตามกลไกทุนนิยม แต่แก่นแท้ของมัน คือจิตวิญญาณของการรวมตัวกันเพื่อดูฟุตบอลในช่วงเทศกาล ยังคงศักดิ์สิทธิ์และไม่หายไปไหนครับ สำหรับวันนี้เวลาของพงศาวดารลูกหนัง หมดลงแล้ว หวังว่าคุณผู้ฟังจะมีความสุขกับฟุตบอลคู่เดียวที่มีในปีนี้นะครับ หรืออาจจะลองไปสัมผัสบรรยากาศฟุตบอลท้องถิ่นดูบ้าง จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ